ผู้ชายวัยทองเสี่ยงต่อโรคไม่ติดต่อเรื้อรังมากกว่าที่คุณคิด ผู้ชายวัยทองเนี่ยคือการที่ระดับฮอร์โมนเพศชายที่เรียกว่าเทสโทสเตอโรนเนี่ยน้อยลงมากๆนะครับ ซึ่งผู้ชายเนี่ยไม่เหมือนกับผู้หญิงที่เข้าวัยทองนะครับ เพราะผู้หญิงเนี่ยสามารถดูจากประจำเดือนที่หายไปได้ แต่ผู้ชายเนี่ยฮอร์โมนเพศชายจะค่อยๆ ลดลงตามแต่ละปีที่ผ่านไปนะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมนะครับว่าสูบบุหรี่หรือว่านอนน้อยนะครับใช้ชีวิตหนักๆเนี่ยฮอร์โมนเพศชายก็จะหายไปเยอะนะครับ ซึ่งการที่มีความเสี่ยงเรื่องวัยทองผู้ชายโดยที่ไม่รักษาเนี่ยก็จะเสี่ยงต่อระบบเผาผลาญที่น้อยลงนะครับ มีความเสี่ยงที่จะสะสมไขมันตรงช่องท้องมากขึ้น รวมถึงเสี่ยงภาวะเบาหวาน ความดัน ไขมัน รวมถึงอาจจะเสื่อมสมรรถภาพทางเพศได้นะครับ ก็คือว่าไม่แข็งตัวหรืออารมณ์ความต้องการทางเพศหายไปสำหรับใครที่ยังไม่มั่นใจนะครับว่าเข้าสู่วัยทองหรือยังเนี่ยแนะนำให้เข้ามาที่คลินิกนะครับมาดูว่ามีความเสี่ยงต่อการเป็นวัยทองหรือยังดูองค์ประกอบร่างกาย รวมถึงเช็คระดับฮอร์โมนเพศชายว่าเข้าสู่วัยทองหรือยังครับ